เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมจะขออภิปราย เกี่ยวกับปฏิรูปการศึกษาในบิ๊กล็อก ที่ 3 เรื่องการพัฒนาครู การพัฒนาครูนั้นนะครับ เป็นสิ่งสำคัญฮะท่านประธาน ถ้าเราอยากได้ครูดี ก็ ต้องมีการ ให้ครูได้มีการพัฒนาตนเอง แต่พอมองเรื่องการพัฒนาครู คนก็จะไปมองว่าก็ให้ไปประชุมอบรมไปศึกษาดูงาน แต่มันมีมากมายกว่านั้นนะ ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะต้องดำเนินการ แต่ผมจะขอชี้ สักจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นการพัฒนาครู และผมถือว่าเป็นจุดเด่น ที่จะนำมาซึ่งการพัฒนาครูและไปสู่คุณภาพของผู้เรียน ก็คือ ในเรื่องของโครงการพัฒนาเส้นทางความก้าวหน้าในวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่เราเรียกว่าการขอมีและการขอเลื่อน วิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการที่รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่อยู่ภายใต้กำกับของสำนัก กระทรวงศึกษาธิการ การจัดทำวิทยาฐานะนั้น นะเป็นการสร้างการพัฒนาตนเองของครู ที่จะนำไปใช้ ในการพัฒนาผู้เรียน โดยเหมือนเป็นสิ่งที่มีข้อแลกเปลี่ยน ก็คือถ้าครูพัฒนาตนเอง แล้วไปได้วิทยาฐานะ ก็จะเป็น สิ่งที่มีค่าตอบแทนที่เรียกว่าเงินวิทยาฐานะ ก็จึงทำให้เกิดความมุ่งมั่นในการพัฒนาของครู นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดเด่น แต่ในจุดนี้เราทำอย่างไรที่จะทำให้ครูนั้นได้เกิดคุณภาพ ดังนั้นมันก็จึงอยู่ที่การไปกำหนดหลักเกณฑ์ระเบียบของการได้มาซึ่งวิทยาฐานะ ตรงนี้กคศนะครับ เคยได้ทำหลักเกณฑ์ของวิทยาฐานะมาไม่ว่าจะเป็นว17 ว13ว21และปัจจุบันมาเป็นวPA หรือที่เรียกว่า เป็นการพัฒนา ตนเองตามข้อตกลง โดยเน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญ PA ก็ ย่อมาจากคำว่า Performance Agreement นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษซะหน่อย ตรงนี้ครับท่านประธาน มันมีจุดเด่น ที่ ผมเห็นนะครับ ที่เปรียบเทียบกับวิทยาฐานะเดิมก็คือการลดความซ้ำซ้อน ในการประเมิน และมหกรรมการประกวดแข่งขัน เลิก สะสมแฟ้มงาน หลีก การล่าใบประกาศ เลี่ยง การวัดคุณภาพที่ไม่ตรงกับบริบทโรงเรียน รวดเร็วโดยใช้ระบบออนไลน์โปร่งใส ในการประเมิน ไม่ต้องเสียเงินยุติธรรมผลลัพธ์เกิดกับผู้เรียน อันนี้คือ หลักที่แตกต่างขึ้นมาจากวิทยาฐานะเดิม แต่ผมก็มีข้อเสนอแนะ แล้วก็มีปัญหาที่มองเห็นอยู่สัก 3-4 ประเด็นก็คือ 1 ปรากฏว่าพอวิทยาฐานะนี้เข้ามา การสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับ ครู กลับทำได้ยาก พอดีพอประกาศใช้วPA ก็เกิดโควิดดังนั้นก็ใช้หลักของการเรียนการอบรมทางออนไลน์ ก็สร้างความสับสนให้กับครู ดังนั้นผมมีข้อเสนอแนะก็คือ ทำอย่างไรที่จะเกิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการให้ครูได้เข้าใจถึงวิธีการ ในการจัดทำวPA 2 มีข้อดีของ PA ก็คือ ในเรื่องของการ ลดการเก็บเอกสาร นะครับไม่ต้องจัดทำแฟ้มงานอะไรให้มันเสียเงินเสียทอง ที่เป็นกองขยะมากมาย เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับในการที่จะเก็บ งานต่างๆแต่ว่า ครูก็ต้องใช้เวลาตรงนี้ที่เขาบอกผมมาก็คือครูต้องใช้เวลาในการที่จะไปบันทึก เกี่ยวกับงานประจำของตัวเองเพื่อเก็บเอาไว้ที่จะรอการประเมิน ทำให้ครูพอตกเย็นปั๊บก็ไม่มีเวลาไปดูกิจกรรมสอนเด็กเป็นพิเศษสอนกีฬาส่งเด็กกลับบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้องใช้เวลามาทำงานส่วนตัวในการบันทึกอิเล็กทรอนิกส์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครูเอง ต้องหาไปกู้เงินสหกรณ์ในการที่จะมาซื้อกล้องวิดีโอในการจะซื้อไมโครโฟน ในการที่จะทำอะไรต่างๆ ที่จะทำให้เกิดการบันทึกที่สมบูรณ์ก็เกิดปัญหากับครูที่อยู่ชายขอบอยู่ในเกาะอยู่บนภูเขาอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งไม่มีไฟฟ้าก็ทำได้ยากนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องหาวิธีการให้กับ โรงเรียนหรือครูที่อยู่พื้นที่ห่างไกลอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือ PA เนี่ยนะ ทำให้ครูไม่อยู่โรงเรียนครับท่านประธาน ครูผู้บริหารต้องไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการ จะต้องไปประเมินโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ ทำให้ทิ้งห้องเรียน นี่คือการจะผิดหลักการของเราที่คืนครูสู่ห้องเรียน ตรงนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร อย่างที่สี่ เกิดความกดดันกับครูครับในเรื่องของการประเมิน การจะขอวิทยาฐานะก็ประเมินปีละครั้งสองครั้งพอได้วิทยาฐานะแล้วก็ประเมินอีก จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การประเมินถ้าเรามีวิธีการที่ไม่ดีก็จะไปสร้างความกดดันให้กับครูแล้วก็เป็นผลเสียต่อผู้เรียนก็คือครูจะต้องมาเตรียมตัวในการรอรับการประเมินครับท่านประธาน และข้อที่5ครับ เกี่ยวกับเรื่องความกังวลของครูที่มีเยอะแยะมากเนี่ยอย่างเช่นขนาดโรงเรียนขนาดเล็กครูจะทำยังไงสอนหลายวิชาสอนหลายชั้น นะฮะแล้วก็รางวัลถ้าไม่เอามายืนยันจะทำอย่างไร ตรงนี้ท่านประธานฮะ ผมจึงมีข้อเสนอแนะสุดท้ายตรงนี้ว่า กคศ. น่าจะกำหนดหลักเกณฑ์ของวิทยาฐานะเนี่ยให้สามารถทำได้หลายช่องทาง หลายทางเลือก เพราะมันมีจุดหมายเดียวกันคือการพัฒนาครูเพื่อไปสู่คุณภาพผู้เรียน ผมจึงอยากให้ อย่างว.17 นะครับว.21 ก็ปรับปรุง ให้ดี ส่วนว.PA ที่กำลังประกาศใช้อยู่ก็เดินหน้าต่อไป ตรงไหนไม่ดีก็แก้ไข และว.1 ซึ่งผมยังอยากให้กลับมาครับคือว.13 ครับที่เอารางวัลระดับชาติ3รางวัล นะฮะมาเป็นหลักตรงนี้จะสะท้อน ความ การปฏิบัติงานของครูที่เขียนเก่งแต่ทำเก่ง ดังนั้นตรงเรื่องของวิทยาฐานะผมจึงอยากเรียนกับทาง กระทรวงศึกษาธิการในการปฏิรูปการศึกษาให้ถูกจุดแล้วเอาเรื่องของ การขอเลื่อนวิทยาฐานะมาเป็นจุดในการพัฒนาผมว่าจะทำให้ความสมบูรณ์ในการพัฒนาครู ไปสู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพครับขอบคุณครับ